สวัสดีค่ะ มหาเดวีพยากรณ์ได้กลับมาพบกับทุกคนอีกครั้งกับ1ใน12ราศี คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปวิดีโอของชาวราศีมีน คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 มีนาคม จนถึงวันที่ 12 เมษายน ความศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ ดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ รอยยิ้มคือประตูแห่งความสุข ไม่ว่าจะทุกข์จะสุขสักแค่ไหน ยิ้มไว้นะคะ สู้ฟันฝ่าไปให้ได้ ความสำเร็จอยู่ที่ความพยายามของเรา สู้ ชีวิตมีพรุ่งนี้เสมอค่ะ เราจะมาเริ่มต้นการทำนายของชาวราศีมีน ชาวราศีมีนนั้น จะได้รับงานใหม่ จะได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของงาน ใครที่ตกงานอยู่ ใครที่ไม่มีงาน และต้องการเปลี่ยนแปลงงาน คุณจะได้งานค่ะ หรือใครที่มีงานอยู่แล้ว งานนั้นจะประสบความสำเร็จ แต่จะเป็นความเหนื่อยหน่อยนะคะ เหมือนกับว่าเราเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่ดีๆ หรือเปลี่ยนแปลงงานใหม่ อาจจะต้องมีเกณฑ์การปรับเปลี่ยนปรับแปลงต่างๆ ทำให้ใจเราเหนื่อยท้อที่ต้องทำนู่นทำนี่ สู้สตรองค่ะ แล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ สับสนกับสองจิตสองใจสองทาง จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง ซ้าย ขวา หน้า หรือหยุด จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง ทางไหนก็ได้ เดินให้ไปถึงจุดหมายที่ต้องการนะคะ มีสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแปลง ไปสู่ในทางที่เหมือนบางครั้ง เหมือนคุณคิดว่ามันดีเนาะ แต่มันทำไมไม่ดี คุณลองคิดไต่ตรอง มีสตินะคะ แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ค่ะ เหนื่อยเหนื่อยหน่อยนะคะ ในช่วงของชาวราศีมีน เพราะช่วงนี้เกณฑ์การงานรู้สึกว่าจะมีดวงดาวแห่งการเปลี่ยนแปลง แต่อาจจะมีเหนื่อย แต่จะสามารถฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ค่ะ ในเรื่องของการเงิน มีซ้ายจ่ายขวา มีเข้ามาจ่ายออกไป ถามว่ามีไหม มี แต่คล้ายๆกับมีสิ่งเก่าๆ หรือหนี้สินเก่าๆ ที่ค้างค้างที่คุณต้องจ่าย ต้องเปลี่ยนแปลง หรือต้องจัดการนะคะ เพราะเงินมีเข้ามาจ่ายออกไป แล้วมีเรื่องที่ต้องจัดการเกี่ยวกับการเงิน เหนื่อย ท้อ ทุกข์ เป็นกังวล แต่จะฟันฝ่าไปได้ค่ะ คุณมีเกณฑ์การทำอะไรปิดบัง ซ่อนเร้น หรือปิดปิดหลบหลบ ปิดบัง ไม่อยากพบเจอผู้คนหรืออะไรอย่างนี้ ก็ขอให้มีสติในการตัดสินใจกับทุกสิ่ง เงินจะได้เข้ามาจากแหล่งเงิน จากสถาบันการเงิน เงินจะได้ทั้งก้อนใหญ่และก้อนเล็กนะคะ แล้วข่าวดีคุณมีโชคมีลาภ ชาวราศีมีนของครึ่งปีหลัง ปี 2560 คุณสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ ครึ่งปีหลังจะมีโชคลาภเข้ามาให้บ่อยครั้งนะคะ จะได้ร่วมงานเลี้ยง งานสังสรรค์ งานเฉลิมฉลอง งานเลี้ยง งานบวช งานแต่งงาน คุณจะมีเกณฑ์การเลี้ยงฉลอง เฉลิมฉลองเกิดขึ้นค่ะ แต่คล้ายๆกับเป็นทุกขลาภ เหมือนมีโชคเข้ามา แต่ก็มีความทุกข์ที่ต้องทำ ต้องตัดสินใจ ช่วงนี้จะเป็นการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีมีนนะคะ มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจค่ะ คนสูงใหญ่จะทำให้คุณทุกข์ กลุ้ม เป็นกังวล คนสูงใหญ่นี้อาจจะเป็นคนรัก เป็นเพื่อน เป็นบริวาร จะนำปัญหาความทุกข์มาให้กับคุณค่ะ คนอายุน้อยจะนำปัญหามาให้คุณเช่นกัน อาจจะเป็นลูก เป็นหลานที่เจ็บป่วย หรือคนอายุน้อยมาขอความช่วยเหลือกับคุณ แล้วคุณก็ต้องช่วยเหลือเขา เลยทำให้คุณเป็นทุกข์ เป็นกังวลค่ะ คุณจะได้เกี่ยวข้องกับคนต่างชาติ ต่างภาษา ต่างประเทศ อาจจะเป็นไปเกี่ยวกับการงาน การงานก็คือการติดต่อธุรกิจต่างชาติจะประสบความสำเร็จ ก็ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการส่วนตัวนั้น ในเรื่องของความรัก คุณอาจจะได้ พบเจอกับคนต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือการงานคุณอาจจะได้เดินทางไกลถึงต่างประเทศค่ะ สรุปของชาวราศี มีนนั้น ความรักจะมีเรื่องเจ็บปวดเกิดขึ้นนะคะ จะมีเกณฑ์การพัดภาค เลิกลา ห่างไกลกับความรัก จะมีเกณฑ์ความเจ็บปวดเกิดขึ้น สิ่งนี้อาจจะเป็นสองจิตสองใจ เลิกไม่เลิก รักไม่รักนะคะ เจ็บปวดหัวใจ เซฟหัวใจให้ตัวเองให้ดี คิดพิจารณาในสิ่งที่ควรเป็นจริงค่ะ แล้วทุกอย่างจะฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ องค์มหาเดวะมหาเดวีจะนำทางให้คุณไปพบกับความสุขความสำเร็จ ศรัทธาเท่านั้นที่จะนำทาง ถ้าเรามีศรัทธา เราก็ต้องมีการคิดดี ทำดี ปฏิบัติดี แล้วสิ่งดีๆ ก็จะนำทางให้เราไปพบกับความสุขความสำเร็จ ศรัทธาไม่ใช่งมงายค่ะ ความศรัทธาต้องจากก้นบึ้งของหัวใจ ศรัทธาปุ๊บเราก็จะมีการคิดดี คิดสิ่งดีๆ คิดทางบวก สิ่งนั้นก็จะนำทางให้เราไปพบกับสิ่งที่ดีๆนะคะ สรุปของชาวราศีมีนนั้น เกณฑ์การงานจะไปสู่สิ่งที่ดีขึ้น มีการเปลี่ยนแปลงจาก ที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งจะประสบความสำเร็จ อาจจะมีเรื่องเหนื่อยที่ต้องปรับตัวปรับเปลี่ยนในบางอย่าง แต่สู้สตรองค่ะ แล้วทุกอย่างจะฟันฝ่าผ่านพ้นไปได้ ส่วนในเรื่องของการเงินนั้น ความรัก ขอโทษค่ะ ในเรื่องของการเงินนั้น มีซ้ายจ่ายขวา มีเข้ามาจ่ายออกไป แต่จะมีโชคมีลาภ คุณสามารถเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเกี่ยวกับ ทางการโชคลาภได้นะคะ คุณมีโชคมีลาภ ส่วนในเรื่องของความรัก คุณจะมีเรื่องเจ็บปวดกับความรัก อาจจะมีเกณฑ์ความห่างเหิน เหินห่าง หรือมีปัญหาเข้ามาเกี่ยวกับความรัก จงมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเอง ซ้ายหรือขวา หรือรักหรือไม่รัก เลิกหรือไม่เลิก จงนำทางให้ตัวเองไปพบกับความสุข มีสติไตร่ตรอง พิจารณาในเรื่องของทุกๆสิ่งทุกอย่างนะคะ อุบัติเหตุไม่มีค่ะ สุขภาพระวังความเหนื่อยอ่อน ความล้าของร่างกายที่มีเรื่องที่ต้องคิดต้องทำต้องจัดการนะคะ ทุกอย่างต้องมีสติไตร่ตรอง ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ความรักนะคะสำหรับชาวราศีมีนค่ะ ความศรัทธาเท่านั้นที่จะนำทางให้ทุกคนผ่านพ้น ศรัทธาย้ำอยู่เสมอค่ะ ศรัทธาไม่ใช่งมงาย ศรัทธาคือสิ่งพลังอย่างหนึ่งที่จะนำทางให้เราไปพบกับความสุขความสำเร็จ ทุกครั้งทุกคลิปวิดีโอมหาเดวีพยากรณ์จะพูดอยู่เสมอ ความศรัทธาจะนำมาซึ่งความสุขและความสำเร็จ และบางคนที่มีคอมเมนต์ว่าทำไมทำนายคล้ายๆหรือเหมือนๆกัน ขอชี้แจงอย่างหนึ่ง ชีวิตของคนเรานั้นไม่ได้ต่างกันไปมากมาย ทุกอย่างจะเป็นอยู่คล้ายๆกัน ก็อย่างที่บอกเหรียญยังมีสองด้าน ชีวิตก็เหมือนกันค่ะ มีสุขก็ย่อมมีทุกข์ มีรักก็ต้องมีเลิก คือสัจธรรมของชีวิต แต่เราทำอย่างไรเพื่อให้เราพบกับความสุข ปล่อยวางไปสู่ทางที่ดีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ